โครงการ เกษตรอัจฉริยะและการแก้ปัญหาประเด็นทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีอวกาศ โครงการพัฒนาการจัดการ สวนยางตามมาตรฐานการจัดการสวนยางยั่งยืนของสภาพิทักษ์ป่า เอฟ เอส ซี ด้วยเทคโนโลยีอวกาศ ในพื้นที่จังหวัด ปลูกยางพาราจังหวัดกระบี่และจังหวัดสงขลานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกยางเป็นอันดับหนึ่ง ของโลกนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเกือบร้อยปีเนี่ยเรามีการจัดการสวนยาง ตามมาตรฐานของการจัดการสวนยางของ หน่วยงานภาครัฐเช่นการยางแห่งประเทศไทยปีห้าแปดก็ มาตรฐาน การจัดการสวนยาง สากลเนี่ยก็ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการที่ จะพัฒนาระบบตลาดซึ่งระบบตลาด ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในช่วงช่วงแรกๆก็คือเรื่องของตัว เอฟ เอส ซี หรือที่ Forest Stewardship Council นะครับ นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ พี อี เอฟ ซี แล้วก็ จี เอ พี นะครับนอกจากมาตรฐานของที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมาตรฐานคนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นมาตรฐานที่สำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสวนยางแล้วก็สามารถที่จะลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ชาวสวนยางนะฮะอีกทั้งระบบการประเมินคุณวุฒิวิชาชีพ ของชาวสวนยางเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยจัดการสวนยางได้อย่างถูกต้องซึ่ง เอฟ เอส ซี เนี่ยเกิดขึ้นจาก จาก องค์กรต่างๆทั่วโลกที่มีความกังวลเรื่องของการบุกรุกป่าหรือทำลายสิ่งแวดล้อมมากดังนั้นจึงเกิด จึงเกิด มาตรการนี้ขึ้นมาซึ่งมาตรการนี้เนี่ยจะครอบคลุมถึงสามห่วงด้วยกันก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจ สังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะครับนั้นในงานของเราเนี่ยใช้พื้นที่นำร่องก็คือเรื่องของสงขลาและกระบี่โดยใช้ระบบ Geo Information โดยใช้ระบบดาวเทียมในการดูพื้นที่ที่ที่เหมาะสมนะครับและพื้นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายอันที่สองคือเราสร้างแอปพลิเคชันในเรื่องของเครื่องมือ ในหลักของ เอฟ เอส ซี ทั้งหมดนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราจะต้องพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อจะนำไปใช้กับเกษตรกรนะครับอันที่สามคือพัฒนาแพลตฟอร์มเรื่อง เรื่องการจัดการความเสี่ยงด้านราคาของระบบตลาดของ เอฟ เอส ซี นะครับด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและคลาวด์นะครับอันที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการให้เกษตรกร ได้เข้าถึงระบบ ไอ โอ ที ในการพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อนำไปสู่การการทดสอบประเมินคุณวุฒิวิชาชีพเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการวิเคราะห์ ต้นทุนและผลตอบแทนนะครับ ในสวนยางของ เอฟ เอส ซี ด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับทั้งสวนขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับอันนี้ขั้นตอนก็จะเป็นขั้นตอนเหมือนกับวัตถุประสงค์ก็คือศึกษาข้อมูลก่อนแล้วก็เลือกพื้นที่นะครับแล้วก็พัฒนาระบบสารสนเทศนะครับเครื่องมือที่เราทำไว้แล้วนะครับ นะและแอปพลิเคชันนะครับ นะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของการ smart farm นะครับก็คือถ่ายทอดด้วย อันที่ห้าก็คือใช้ระบบ โดรนคำนวณพื้นที่ นะครับแล้วก็หลังจากนั้น เราเราก็ ใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้าไปจับให้เกษตรกรได้เรียนรู้และ ฝึกปฏิบัติทำด้วยในระบบ e-training เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ผลคะแนนตรงนั้นออกมาก็เอามาทำการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพนะครับ